เฮ้ยมะเดื่อสุดหล่อใช่ป่าวะ
พวกแกนี่ชอบแกล้งมะเดื่อกันจริงๆเลย
แหมแหมแต่ต้องไม่ได้เลยมั้ง
ไงคะสาว วันนี้ทำไมอยู่คนเดียวล่ะ ไอสุดหล่อไม่มาปกป้องเธอหรอ
ไอ้สุดหล่อเขาไม่สนใจแกหรอกนะ ดูจากสภาพแกแล้วอ่ะคงต้องพิจารณาตัวเอง
แกดูนั่นดิ คุณหนูมะเดื่อ สงสัยจะมาตามหาไอ้ของแกเช่นเคย หน้าหมั่นไส้อ่อนแออะไรก่อน งงอ่ะ
ไอ้กิจคืนนี้คอยดูริเวอร์หวานเจี๊ยบ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยฮัลโหลไอ้กิจฉันว่าฉันเจอเนื้อคู่แล้วว่ะ
ฉันก็เจอเหมือนกันนะ แต่ไม่รู้ว่าจะเลือกคนไหนอะ
เอ้าไปซะละ
เฮ้ย
สงสัยเขินแล้วว่ะ
จริง
พวกแกเนี่ยนะ สาวเดินผ่านหน่อยไม่ได้เลย
แหมใครจะเหมือนแกมัวแต่จ้องจอโทรศัพท์อยู่ได้ ออกจากแก๊งพวกฉันไปเลย
เออไม่ทันคิวเลยและชาตินี้แกจะมีแฟนไหม
ฉันไม่รีบว่ะ เชิญปรมาจารย์สองท่านเลยครับ เฮ้ยมะเดื่อมาพอดีเลยอ่ะงั้นเจอกันพรุ่งนี้นะ
เฮ้ยไอ้ รีบกลับทำไมวะเย็นนี้ไปร้านประจำของผู้ฉันก่อนสิ
วันนี้ไม่ได้ว่ะพอดีแม่ฉันให้กลับบ้านเร็ว มีญาติมาเยี่ยมที่บ้านอ่ะ
เฮ้ยแม่ให้กลับเร็วหรือว่าเพื่อนตุ้งติ้งกันแน่วะ
เฮ้ยมะเดื่อสุดหล่อใช่ป่าวะ
พวกแกนี่ชอบแกล้งมะเดื่อกันจริงๆเลย รู้ว่าไม่ชอบก็หาเรื่องไปแกล้งเขา
แหมแหมแต่ต้องไม่ได้เลยมั้ง
เอองั้นเจอกันพรุ่งนี้นะวันนี้ฉันรีบจริงๆอ่ะ ไปมะเดื่อ เนี่ยวันนี้กลับไปแกไปกินอะไร
ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ว่าจะกินอะไรดี
นั่นมันหนุ่มที่แกหมายปองไว้หรือเปล่า
จำเก่งนะแกเนี่ย คนนี้แหละที่ฉันจอง
แต่เดี๋ยวนะ อีกคนนั่นใครอ่ะ ฉันว่าดูท่าทางจะใช่นะ
เขาก็คงเป็นเพื่อนกันแหละแก
วันนี้หล่อนสวยมากเลยนะบางนา
เวอร์ไป ว้าย นิวเยียดูสิพวกเราเจอใคร
ก็คุณมะเดื่อคนสวยคนเก่งไงล่ะบางนา อย่างนี้เราต้องไปทักทายซะหน่อยแล้วไป
เริ่ม ไงคะสาว วันนี้ทำไมอยู่คนเดียวล่ะ ไอสุดหล่อไม่มาปกป้องเธอหรอ
ไอ้สุดหล่อเขาไม่สนใจแกหรอกนะ ดูจากสภาพแกแล้วอ่ะคงต้องพิจารณาตัวเอง
โอ๊ยพูดด้วยก็ไม่พูดด้วยมารยาทนิดนึงนะคะ
โทษทีนะพอดีว่าฉันมีธุระขอตัวก่อนได้ไหมล่ะ
หรอจ๊ะธุระด่วนขนาดนั้นเลยหรอมาเดือที่แวะคุยกับเพื่อนฝูงไม่ได้อ่ะ
โอ๊ยเดินอะไรของแกเนี่ยซูมซ่ามน้ำเกือบหกใส่ฉันแล้วเห็นไหม
ฉันว่าเธอควรต้องขอโทษบางนาซะหน่อยแล้ว
คือฉันไม่
ไม่คุณคะ ทำผิดก็ต้องขอโทษนะคะพูดไม่ได้เหรอหรือว่ากลัวดอกพิกุลมันจะร่วง
งั้นฉันขอโทษทั้งสองคนด้วยแล้วกัน
ทำเป็นอ่อนแอไม่ตอบโต้กลัวผู้ชายหาว่าไม่เรียบร้อยเหรอ
แกดูนั่นดิ คุณหนูมะเดื่อ สงสัยจะมาตามหาไอซ์ของแกเช่นเคย
แทนที่จะอยู่กับนิวเยียบางนามาอ้อล้อกับไอซ์ของฉันอีก
หน้าหมั่นไส้อ่อนแออะไรก่อน งงอ่ะ โอ๊ย ปีใหม่นั่นงานแก
ปีใหม่ฉันขอโทษนะพอดีว่าฉันมองไม่เห็นอ่ะ
แต่งานเนี้ยฉันต้องส่งคาบหน้าด้วยอะสิ
มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าครับ เกิดอะไรขึ้นอะมาเดือ
ก็คนนี้ไง ไม่รู้เดินยังไงมาเหยียบงานของเพื่อนฉันเนี่ย เลอะเทอะไปหมดเลย
ขอโทษด้วยนะครับ พอดีเพื่อนผมเขาโกโก้ไปหน่อยอ่ะ มีไฟล์งานไหมครับ เดี๋ยวผมไปปริ้นใหม่ให้
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องลำบากหรอก ว่าแต่คุณ
ไอครับ
กันครับ
กิตครับ
ไม่เป็นไรค่ะ งานนี้ก็ไม่ต้องรีบส่งอะไรมาก เดี๋ยวเราจัดการเอง
อ๋อ ยังไงก็ขอโทษอีกครั้งนะครับ และก็ยินดีที่ได้รู้จัก ไปมาเดือ โห แล้วแกไปทำอะไรมาดิมาเดือมอมแมมเชียว
พอดีว่าฉันไปซื้อน้ำหวานมา มันเลยหกเลอะไปหน่อย
อ๋อ พอได้แล้วไปติวหนังสือกัน ถ้าพวกแกยังขำอีกนะ ฉันจะพามาเดือกลับบ้าน แล้วแกไหวไหมเนี่ย ไป อ่ะแน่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 ไป
ไป ถ้าเราฝึกงานจบอะเราต้องนับชั่วโมงด้วยนะ
อืม
มาฝึกงานวันแรกก็มาสายตาแตกซะแล้ว
สวัสดีค่ะน้องๆ มาคบกันแล้วเนาะ พี่ชื่อพึ่งนะคะ เป็นคนที่จะดูแลพวกเราตอนฝึกงาน มีอะไรก็ถามได้นะ
สวัสดีค่ะพี่พึ่ง น้องชื่อบางนานะ มีอะไรเรียกใช้ได้ตลอดเลยนะคะ
ขอโทษนะคะ พอดีว่า ฟ้าลงเลยป้ายรถเมล์ค่ะเลยมาสาย
ครั้งแรกพี่ให้อภัย แต่ถ้าครั้งหน้าไม่ให้แล้วนะ ไปนั่งที่ได้ โอเคค่ะทุกคน ระเบียบการฝึกงานก็ตามนี้นะ เดี๋ยวเราจะแบ่งพักกันเป็น2ช่วง เพราะว่าตอนเที่ยงอ่ะร้านอาหารคนมันจะแน่น เดี๋ยวพี่จะแจ้งว่าเราต้องพักกันเวลาไหน โอเค งั้นแยกย้ายกันไปทำงานจ้ะ พี่ไปละ
ดีใจจังได้เจอมะเดื่อที่นี่
ไม่ได้เจอกันตั้งนานคิดถึงแย่เลย ไอ้นี่ฟ้าเพื่อนฉันตอนมัธยม ฟ้าส่วนนี่ไอ้เพื่อนฉันตอนมหาลัย
มาเดือไปรอบเราพักกินข้าวแล้ว
แป๊บนึงนะเดี๋ยวขอจดงานตรงนี้ก่อน
โอเคงั้นฉันขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะแล้วจะไปรอข้างล่างเจอกัน
นี่แหละ เร็วๆเดี๋ยวคนข้างล่างเยอะ
เสร็จพอดีละ ไป
อุ้ย โลกกลมหรือพรหมลิขิตเนี่ย ขนาดมาฝึกงานอ่ะ ยังเจอชายหนุ่มในฝันเลย
เฮ้ยไปนั่งกัน
อยากกินอะไรกันอ่ะสั่งเลยนะ
งั้นฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
มาเดือเจ็บไปหมดเลยเนี่ย เธอเดินให้มันระวังระวังหน่อยได้ไหมเนี่ย
ปีใหม่เธอเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะฉันขอโทษนะที่ฉันไม่ได้ระวัง
อ้าวปีใหม่ เป็นอะไรมากไหมครับ
เจ็บมากเลยอ่ะไอ้มาเดือชนเราแรงมากเลย
เราขอโทษแทนเพื่อนด้วยนะ
ไอ้นี่เป็นเพื่อนที่ดีจังเลยนะ ขอโทษแทนมาเดือทุกครั้งเลยอ่ะ
นี่มาเดือ รอบหน้าก็ระวังให้มันมากกว่านี้ด้วยนะ เรื่องความซุ่มซ่ามอ่ะ แล้วก็อย่ามาชนเพื่อนฉันอีก
หยุดดราม่าได้แล้ว ฉันเห็นนะว่าพวกนั้นลุกมาชนเธอเอง ทำไมต้องไปยอมขอโทษมันด้วย
ก็ฉันกลัวการปะทะฉันไม่ชอบมีเรื่องกับใครอ่ะโต้ตอบกันไปก็ไม่จบสักที
สู้เขาสิ อย่ายอมให้เขาเอาเปรียบจนเคยตัว เพราะแกจะขาดความมั่นใจในตัวเอง คิดว่าตัวเองทำอะไรก็ผิด
ไม่ต้องมาทำหน้าหงอยเลย แกมันก็เป็นแบบนี้ตั้งแต่เด็กยันโต ฉันบอกกี่ครั้งแล้วไม่เคยฟัง
ฉันขอโทษแกนะที่ผ่านมาแกต้องออกรับแทนฉันตลอดเลยอ่ะ
เอาเถอะไม่เป็นไรมาเดือ
มาเดือ เธอทำงานไม่ครบนะ ลองเช็คดูว่าตกหล่นตรงไหน
เออมันอาจจะมีบางหัวข้อครับ ที่ผมกับมาเดือแบ่งกันทำอาจจะเป็นของผมเองที่ตกหล่นเดี๋ยวยังไงผมแก้และรีบส่งให้นะครับ
ยังไงก็จัดการให้เรียบร้อยนะ แล้วส่งให้พี่ภายในบ่ายนี้ มีอะไรเหรอ
ก็งานที่พี่เพิ่งให้ฉันทำเมื่อวานนะสิฉันว่าฉันก็ทำครบแล้วนะทำเสร็จแล้วก็ลงไปกินข้าวอ่ะ
เอ่มถ้าทำไม่เสร็จอ่ะก็รีบทำเถอะนะ ถ้าทำไม่ทันเดี๋ยวไอซ์สุดหล่อของฉันน่ะจะมาออกรับแทนอีก อุ๊ยนิวเยียเที่ยงครึ่งแล้วอะถึงเวลากินข้าวแล้วปะ
มาเดือเดี๋ยวฉันมานะเดี๋ยวฉันกลับมาช่วย
เฮ้ย นี่มันข้อมูลรายงานของมะเดื่อนี่ แกลองมาดูนี่ดิ
ใช่ของฉันจริงๆด้วยอ่ะทำไมมันอยู่ในขยะแบบนี้อ่ะ
มะเดื่อจะให้คนอื่นแกล้งเธอแบบนี้ต่อไปเหรอ เห็นไหมว่าเธอเดือดร้อนแค่ไหน ไอก็ต้องมาช่วยด้วย จำได้ไหมเมื่อตอนม.ปลายเราก็โดนแกล้งเหมือนกัน แต่พอขึ้นมหาลัยเราก็โดนแกล้งแต่ไม่กลัวแล้วนะ ก็ไม่มีใครกล้าแกล้งเราอีกเลย
เธอทำยังไงล่ะฟ้า
ก็ต้องรู้จักตอบโต้บ้าง คนพวกเนี้ยเห็นเราอ่อนแอก็จะแกล้งไปเรื่อย ต้องทำให้เขาเห็นว่าเราไม่ใช่เหยื่ออีกต่อไป
บางนาแกช่วย speed หน่อยได้ไหมมันจะถึงเวลาส่งงานอยู่แล้วโอ๊ยแล้วแกไม่เห็นเหรอมือฉันพันกันไปหมดแล้วเนี่ย
นี่พวกเธอ ฉันทำงานเสร็จแล้วนะ พวกเธอมีอะไรให้ฉันช่วยหรือเปล่า
อุ้ย ดีเลย อ่ะ
ใจดีจังเลยนะ มัดเดือ
งานที่เราส่งมาให้พี่อ่ะดีมากเลยนะ ส่วนเราสองคนก่อนจะส่งงานมาให้พี่อ่ะช่วยเช็คให้เรียบร้อยก่อนนะว่างานเรียบร้อยหรือเปล่า การที่เรามาวาดรูปล้อเลียนในรายงานแบบเนี้ยพี่ไม่ตลกนะพี่ไม่ใช่เพื่อนเล่น
นี่มันอะไรกัน แกคิดจะแกล้งพวกเราสองคนเหรอ
แล้วทำแบบเนี้ยพี่เพิ่งจะมองพวกฉันสองคนเป็นคนยังไง
จริง
แต่ที่พวกแกเปิดแฟ้มงานและเอาเอกสารฉันไปฉีกทิ้งอ่ะมันไม่แรงไปหน่อยเหรอ
อะไรแกพูดอะไรฉันไม่รู้เรื่องด้วยนะ
ทำอะไรอ่ะอย่าคิดว่าคนอื่นเขาไม่รู้นะ นู่น ถ้าอยากพิสูจน์ความจริงไปขอดูกล้องวงจรย้อนหลังกับพี่พึ่งก็ได้นะ
นี่พวกเธอแกล้งกันขนาดนี้เลยเหรอ
คือพวกฉันก็แค่
พวกเธอควรขอโทษมะเดื่อนะ
ถ้าเรื่องนี้ถึงหูพี่พึ่งฉันคิดไม่ออกเลยนะว่าพวกเธอจะฝึกงานผ่านไหม
เรื่องแค่นี้จะทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวทำไม ขอโทษ
ฮะ อะไรนะ ฉันไม่ค่อยได้ยินเลยอ่ะ
ฉันขอโทษ
ฉันไม่รู้หรอกนะว่าพวกเธอไม่ชอบใจอะไรฉันถึงมาแกล้งกันแบบเนี้ย อยากให้รู้ไว้ว่าฉันกับไอเป็นเพื่อนสนิทกันและฉันไม่เคยคิดที่จะกินไอเลยด้วยซ้ำกรุณาเลิกดูถูกฉันได้ละ
ฉันเลยดีใจนะที่แกกล้าตอบโต้กลับ ถึงจะรอเวลานี้มานานก็เหอะ
ฉันต้องขอบคุณพวกแกมากเลยนะ โดยเฉพาะไอซ์ถ้าไม่มีแกอ่ะฉันก็คงไม่มีใครละ เพื่อนผู้ชายอ่ะก็ไม่อยากจะยอมรับ ส่วนเพื่อนสาวสองอ่ะ ก็หาว่าฉันแอบแบ๊วส่วนเพื่อนผู้หญิงก็แล้วไปใหญ่ ฉันต้องขอบคุณแกจริงๆนะฟ้าที่เราได้มาเจอกันน่ะ ขอบคุณที่แกคอยเตือนสติฉันเสมอ
เล็กน้อยน่ะ ฉันก็เคยผ่านจุดนั้นมาเหมือนกัน
เดี๋ยวฉันมานะ
ฮัลโหลมะเดื่อ คนนี้ใครหรอ ไม่เคยเห็นหน้าเลย
นี่ฟ้าเพื่อนสมัยมัธยมฉันเอง พอดีว่าได้มาฝึกงานด้วยกันอ่ะ
ว้าย งั้นเหรอ แบบนี้ก็ขนาบไอ้ซ้ายขวาเลยดิ งานยากด้วยแล้วพี่ใหม่
พักความคิดบ้าๆของเธอก่อนนะ ฉันเป็นเพื่อนสนิทกับไอซ์ตั้งแต่เด็กๆ และส่วนฟ้าก็ไม่ได้มีความคิดที่จะจับผู้ชายแบบที่เธอคิด
ก็ให้มันจริงเถอะจ้า เท่าที่ฉันเห็นเนี่ย ก็เห็นตามติดไอซ์กันทั้งคู่เลยนะ
ฟ้าไม่มีหรอกจ้ะแต่ไอ้อะฉันไม่แน่ใจหรอกนะ เพราะว่าเห็นแอบมองยีฟ้ากุ้มกิ่มอยู่บ่อยๆอะ หยุดสักทีเถอะนะประเภทที่ชอบแกล้งฉันน่ะ และพอไอเดินมาก็ทำเป็นฝ่ายถูกกระทำ กรุณาจบแล้วก็แยกย้ายด้วย ถ้าไม่ชอบกันน่ะ ก็ต่างคนต่างอยู่นะคะ
เมื่อไหร่มันจะมากันวะ
นั่นน่ะดิ เอ้า ไม่เจอกันมาเทอมเลยนะเว้ย แกก็ยังควงน้องมาเดือคนเดิม
ปากแกนี่ก็ยังเหมือนเดิมนะ
พัฒนาเพื่อนหน่อยเว้ย
หลบหน่อยสิไอ้ ไม่ได้เจอกันตั้งนาน ฉันละคิดถึงมาก
อะไรวะเนี่ย มะเดื่อเวอร์ชันไหนอะ
ก็นิวมาเดือไงจ๊ะ เห็นแบบเนี้ยแล้วตื่นเต้นดีไหมล่ะ
นี่พอแล้ว ไปเจ้าเวลาหนังฉายแล้ว ไปดูกัน ไป
เฮ้ยเดี๋ยว แล้วผู้หญิงคนนี้ใครวะ ไม่คิดจะแนะนำให้เพื่อนรู้จักหน่อยเหรอ
โห น่ารักว่ะ ไปฝึกงานมาเทอมหนึ่งดันไปจีบสาวสวยมาซะด้วยเว้ย
เฮ้ยไม่ใช่พี่ฟ้าเขาเป็นเพื่อนมาเดือ
เฮ้ย
ใช่เปล่า
ไปดูหนังได้แล้วเดี๋ยวเลยเวลา